ถ้าเจ้าเปิดโลกโมเปิดบารมีพุทูเปิดโชคดีให้ลูกริ่ารวยปัดเป่าความจนให้พ้นดวงสวยศัตรูมหมดมวยสิ้นมรณาเปิดโลกเปิดจิตครอบจับก,กวานอำนาจลังภัยาันผู้คนเมตตาเดินดองแดนใกล้ขอองศาสดาจงช่วยคำจุน